ดีค่ะ วันนี้มินมีเซรั่มตัวใหม่จะมาแนะนำนะคะ วันนี้จะพาไปดูกันตั้งแต่เริ่มแกะกล่องเลย นี่นะคะ Icon Face Eye Serum กล่องสวยมาก เป็นสีแดงนะคะ มีความแวววาวด้วยดูดุมาก นี่ packaging ค่ะ packaging อันใหม่ นี่มินชอบเอาไฟมาส่องนะ ถ้าไฟมาส่องก้นนี่จะสวยมากเลย หรูมาก นี่ใช้ครีมมาเยอะนะคะ แต่ตัวนี้นี่รู้สึกปลื้มมาก ขนาดก็พกพาง่าย สีก็สวยหรูหรา นี่ อันนี้เป็นข้างในเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็น bubble นะคะ เป็นไฮยา มีส่วนผสมของไฮยา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ เนี่ย แล้วพอทาลงไปนะคะ มันจะรู้สึกชุ่มชื่นมาก อันนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะคะ อันนี้มินจะทาที่มือให้ดูก่อนนะ เพราะว่าจะเทียบให้เห็นมือสองข้าง เนี่ย พอทาแล้วมันจะรู้สึกว่ามันซึมเร็วมากเลยนะคะ ซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ สาวๆจะชอบมาก เพราะว่าก่อนแต่งหน้าเวลาทาเนี่ย มันจะทำให้ลงรองพื้นได้ดีมากเลยนะคะ แล้วหน้าก็จะไม่ลอยด้วย ทำให้ซึมไปเป็นผิวเลย ซึมไปเป็นผิว ลงก่อนที่จะแต่งหน้าก็จะดีนะคะ หรือว่าลงก่อนนอนก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้นตลอดทั้งคืนยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ มีคอลลาเจนแล้วก็มีไฮยาด้วย นี่ดูสองข้างนะคะ ผิวนี่แบบต่างกันมากเลยค่ะ ข้างนี้แบบดูแบบเหมือนยังไม่ลงครีม <laughs> แต่ว่าข้างนี้คือแบบอุดมฉ่ำน้ำนะคะ สมกับเป็นคำว่าเซรั่มหน้ากระจกจริงๆ อันนี้ก็ชอบมาก อันนี้เขาก็มีส่วนผสมที่คัดสรรมาจากทั่วโลกเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาได้รางวัลอะไรนะ Green
Ingredient Award สองพันยี่สิบสอง
เออขอบคุณมากค่ะ เขาได้รางวัล Green Ingredient Award นะคะ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าจัดที่ ปารีสเนาะก็ได้ยากมากเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้มาแบบคุณภาพจริงๆนะคะ ไม่มีฟลุกแต่อย่างใด Icon Face Eye Serum ค่ะ เซรั่มที่คุณจะต้องหลงรักแน่นอน
เหลือราคาครับราคา
ราคา โอ้ ราคานี้ตามข้างกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวมินจะอ่านให้ฟัง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกับขวดนี้นะคะ ขวดก็ถือว่าใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่เกินพกพานะคะ พกใส่กระเป๋าก็ได้ เติมระหว่างวันก็ได้ วางหน้ากระจกก็ได้นะคะ ชุ่มฉ่ำกันตลอดทั้งวัน
หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายดิไอคอนทั่วประเทศเลย
หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย The Icon ทั่วประเทศเลยนะคะ แค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณ